เวลาทำงานประจำหรือว่างานออกไร่ออกสวนหรือว่างานพวก เกี่ยวกับเดินป่าท่องเที่ยวนะฮะงานผจญภัยต่างๆครับ ผมเห็นกางเกงที่ใส่แล้วเหมาะสมนะครับเป็นกางเกง IX 11นะที่ผมมีอยู่เนี่ยซึ่งผมก็ทำงานก็ใส่ทำงานใส่ท่องเที่ยวได้ทุกอย่างครับที่ผมทำงานอันนี้ก็จะเป็นตระกูลกางเกง Tactical เหมือนกัน แต่อันนี้ผมจะมา ให้ดูอันนี้ผมเคยใส่แล้วนะกางเกง IX 11เนี่ย ก็คือเป็นไซส์ XS นะ XS ก็เป็นกางเกงที่มีกระเป๋านะครับใส่กับกระเป๋าใส่ของได้เยอะนะตรงนี้ก็ กระเป๋าด้านหน้า แล้วก็กระเป๋าข้างนะกระเป๋าข้างเป็นแถบแม่เหล็กแล้วก็เป็นตีนตุ๊กแกนะตีนตุ๊กแก แล้วก็ตรงช่วงกระเป๋าเนี่ยมันจะมีกระเป๋าแยกอีกต่างหาก นะสามารถใส่โทรศัพท์ได้นะ กระเป๋าทั้งหมดก็8จุดนะครับ8จุดแล้วตรงนี้กระเป๋านี้ก็จะเป็น กระเป๋าหน้ากระเป๋าใส่ โทรศัพท์แยกอีกต่างหากตรงนี้ นี่เป็นกระเป๋าแยกนะฮะ แล้วก็เป็นกระเป๋าที่เป็นแบบตีนตุ๊กแกกับแถบแม่เหล็กอีก กระเป๋าใส่ของได้เยอะนะกระเป๋าใส่ของได้เยอะ แล้วก็ด้านหลังก็จะมีกระเป๋าเยอะแบบนี้เลย นะ นี่กระเป๋าด้านหลังตรงนี้แล้วก็กระเป๋าเล็กตรงนี้ยิบย่อยอีกเยอะนะ ใส่กระชับนะแล้วก็มี เย็บเสริมเป้าตรงนี้ด้วยเป็นสามเหลี่ยม เวลาเราลุกนั่งก็สะดวกสบายนะ ผมใส่ไปแล้วตัวหนึ่ง ก็เอามาแนะนำนะครับสำหรับใครที่เป็นแบบสายท่องเที่ยวสายลุยสายเดินป่าแคมปิ้งหรือไม่ก็ทำงานเกี่ยวกับพวกการเกษตรพวกงานทั่วไปงานก่อสร้างก็ได้หรืองานออฟฟิศก็ใส่ได้งานท่องเที่ยวไปเที่ยวห้างก็ใส่ได้นะ มันใส่ได้ครอบคลุมหลากหลายมันจะมีแบบ ที่เป็นขาทรงกระบอกกับทรง slim fit ก็คือรัดรูปแต่ว่ามันเป็นผ้ายืดนะนี่ผ้ายืดนะใส่สบายระบายอากาศได้ดี ตรงช่วงข้างล่างมันจะเป็นเย็บแบบเกือกม้านะครับเข้ากับไอ้ รองเท้าหุ้มส้นได้ดีเลยนะตรงจุดนี้ ผมจะนิยมชอบใส่กางเกงแบบนี้แหละเวลาทำงานมันสะดวกคล่องตัวดีแล้วก็จะมี เป็นสมูน็อกนะสมูน็อกยืดข้างได้ประมาณ 1-2 นิ้ว2ฝั่งนะถ้ารุ่นเก่าๆมันจะเป็นยืดหลังแต่ผมก็ชอบยืดหลังนะครับแล้วก็ตรงนี้ก็ชอบกระเป๋า แล้วก็มีที่ร้อยเข็มขัดนะที่ร้อยเข็มขัดตรงนี้ ใส่ให้ มีที่ใส่พวงกุญแจด้วยนะ สำหรับใครชอบสายลุยทำงาน ในไร่ในสวนสายท่องเที่ยวเดินป่าท่องภูเขานะได้หมด ก็เดี๋ยวผมจะแนบลิงก์ไว้ให้นะ ใครที่สนใจ ร้านค้าที่ดีๆก็ ลองกดเข้าไปเลือกดูนะผมจะให้ช่องทางการติดต่อ การซื้อได้นะฮะ โอเคคลิปนี้ก็จบเพียงเท่านี้นะครับ คลิปรีวิวแบบสั้นๆนะสะดวกดูรูปทรง อันนี้เป็นสีดำนะมีทั้งหมดน่าจะเป็น3สีนะ แต่มันมีรุ่นอื่นยี่ห้ออื่นอยู่ก็ลองกดเข้าไปเลือกดูในร้านนะ มีรุ่นอื่นยี่ห้ออื่น ลองเข้าไปเลือกชมสินค้าในร้านได้นะ สำหรับคลิปนี้ก็แนะนำไว้เพียงเท่านี้